สวัสดีในวันที่อากาศดีๆค่ะทุกคนวันนี้นะคะหรือก็จะไปซื้อของไปช้อปปิ้งมาตกแต่งสวนนะคะ เดี๋ยวจะไปที่ไหนนั้นตามไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ Bauhaus ค่ะ แหล่งช้อปปิ้งสำหรับคนรักบ้านนะคะ ที่นี่นะคะมีทั้งอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ จัดสวนแต่งบ้านนะคะ มีหมดทุกอย่างให้เลือกสรรเลยนะคะ เดินชมกันได้เลยค่ะ คือใหญ่มากนะคะทุกคน ด้านในนะคะก็จะมีพวกต้นไม้นะคะสำหรับตกแต่งภายในบ้านนะคะ พวกโซฟาเก้าอี้สำหรับหน้าหน้าร้อนหน้าหนาวนั่งในสวนนะคะ มีหมดนะคะ มีให้เลือกมีหลายแบบด้วยนะคะ ไปลองนั่งลองเหยียดได้หมดค่ะ นี่นะคะ ต้นไม้ที่แต่งภายในบ้านเยอะมากของสวยมากของขายเยอะแยะมากค่ะ และด้านนอกนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกโซนดอกไม้กระถางต่างๆนะคะ มีแบบให้เลือกหลายไซส์มากเลยนะคะ ต้นไม้มีทั้งผลไม้นะคะ ผักดอกไม้มีหมดค่ะทุกคนไปเดินดูนะคะ อธิบายไม่ถูกค่ะ คือหลีตั้งใจนะคะจะมาซื้อกระถางนะคะ แล้วก็ดินเพื่อที่จะเอาไปปลูกผักที่บ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างค่ะ ทุกๆคนใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักค่ะทุกคน อ่ะใครอยากกินหน่อไม้นะคะ มาซื้อไปปลูกเลยค่ะไผ่ <laughs> และนี่นะคะก็คือกระถางแล้วก็ดินแถมกับใบแมงลัก ต้นแมงลักหนึ่งกระถางนะคะ กลับบ้านนะคะทุกคน ซื้อเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ จะบอกว่าราคาที่นี่เจ็บตัวมากนะคะ นี่นะคะ Bauhaus ค่ะ ก็คือมีทุกอย่างนะคะ อุปกรณ์แต่งบ้านแต่งสวนนะคะ มากันได้เลยนะคะ มีทุกที่นะคะ มีหลายสาขานะในในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ลอง search ดูกันเนาะ
Oh my god.
ไปเลยค่ะ ตอนนี้ในรถเหม็นเหมือนขี้วัวเลยอ่ะทุกคน <laughs> ทุกทุกคนคือแบบ ตอนนี้ในรถได้กลิ่นแต่ขี้นะคะ <laughs> ต้องเปิดหน้าต่างวิ่งขนาดเปิดเปิดกระ <laughs> yes ขนาดเปิดกระจกลงนะคะกลิ่นขี้ก็ยังแบบเต็มรถอยู่เลยอ่ะกลิ่นขี้วัวกลิ่นขี้เลื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะที่เราไปซื้อของมาใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปกินข้าวอาหารเย็นนะคะแมคโดนัลล์ แล้วก็จะปลูกต้นไม้ต่อรดน้ำต้นไม้ด้วย ตอนนี้นะคะของก็มาถึงแล้วได้เวลาจัดสวนค่ะทุกคน หลังจากที่เรา อ้าว ไอ้ ไอ้นี่นะคะ เราก็จะรดน้ำต้นไม้ก่อนเนาะ ลิลลี่นะคะ ซื้อมาตั้งแต่มาอยู่สวิตใหม่ๆนะคะ คือแบบพอหน้าร้อนมันพอหมดหน้าร้อนมันก็หายไป แล้วก็สปริงมันก็กลับมาใหม่นะคะ มาใหม่ตลอดทุกปีเลยค่ะ อันนี้น่าซื้อมาปลูกมากเลยเนาะ แนะนำ มิ้นท์ก็เหมือนกันนะคะ พวกต้นมิ้นท์เนาะ เป็นพืชที่แบบไม่ยอมตายเลยนะคะ หน้าหนาวก็แบบแห้งเหี่ยวไป แต่พอสปริงนี่ก็ฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะทุกคน ไอ้พืชพวกนี้นะคะ ที่เหลือตายหมดจ้า ซื้อใหม่ตลอดทุกปี บุญบาปค่ะทุกคน ตอนนี้ดิฉันก็ เตรียม เออไม่ใช่สิ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะคะทุกคน อันนี้นะคะเป็นกระเทียม ที่ปลูกเราไม่เคยได้กินกระเทียมได้กินแต่หอมนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดผักชีนะคะ ที่หว่านไว้เนาะ แล้วก็แมงลักที่ได้มาวันนี้นะคะ ส่วนโอแม่ อันนี้นะคะเราปลูก อ่ามีผักบุ้งจีน ผักบุ้งที่ใส่เย็นตาโฟนะคะ แล้วก็แมงลัก แล้วก็พริกนะคะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะ ทุกคน อันนี้นะต้นกระเทียมนี่นะคะ ที่จริงอ่ะตอนที่เราเอามานะคะ เราเอามาจากอิตาลีนะคะ กลีบเขาใหญ่มาก ใหญ่อย่างนี้เลยนะ กลีบหนึ่งคือแบบอย่างเงี้ย แต่พอเราเอามาปลูก เธอเราไม่เคยได้กินกระเทียม มันออกมาแต่หัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ เออ ก็เลยถอนมันออกไปเลยนะคะ และนี่แหละค่ะก็คือระเบียงหลังบ้านของหลีเองนะคะ สวยไหม สวยเนาะ ดอกไม้สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะคะว่า สี่ห้าวันผ่านไปนะคะ อีต้นไม้ฉันมันจะเกิดหรือเปล่าเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ